สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแก้ว สตาร์บัค เป็นคนที่หลงใหลกาแฟนะคะ อเมริกาโน่ แล้วก็เราก็ต้องมีแก้วสวยๆนะคะ ไว้ใส่อเมริกาโน่ร้อนนะคะ แล้วก็จะจัดการสั่งซื้อไปเลยค่ะวันนี้ ราคาก็ใบนี้นะคะ สีเขียว ราคา สามหมื่นสี่พัน วอน กระจุ้งกระจิ้งน่ารักมากๆเลยค่ะ ชอบมากใบนี้ เขาก็จะแถมกาแฟฟรีหนึ่งแก้วนะคะ ได้แล้ว อันนี้ซื้อเป็นของฝากก็ได้ ถ้าเป็นที่ไทยก็แพงมากประมาณพันกว่าบาทใบนี้ เสียดายเงินแล้วก็นี่ได้กาแฟฟรี เป็นอเมริกาโน่นะคะ เป็นอ่อนๆไม่ขมมากค่ะ บรรยากาศเขาก็ดี ที่เกาหลีนะคะ ร้านกาแฟเป็นอะไรที่น่านั่งมาก บรรยากาศดี นี่ค่ะ ก็ซื้อกาแฟร้อนไปด้วย หอม หอมอ่อนๆ เอาไว้จิบนะคะ แก้วใบนี้แบบว่าใส่แล้วร้อน ร้อนกับทั้งวันเลยค่ะ นี่ซื้อเป็นของฝากก็ได้ โอเคค่ะ แล้วไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะ